โอ้ยกุญแจผิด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 
Ja, ich kann das jetzt nicht aufgehoben. Ja, kannst du? Das ist alles.
มาจากบ้านน้องมิ้น เอาปิ่นโต เอาปิ่นโตไปทานข้าวกับน้องมิ้น ดูทุกคนดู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 ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้อะไรได้อะไร
Beruhig dich wieder.
ได้อะไร มามาเปิดด้วยกันเปิดด้วยกันเมื่อวานเศร้า วันนี้ดีใจมาเร็ว มินน้องมินน้องมินน้อง มินน้องมินได้แล้
Jetzt in dein, in deinem Briefkasten oder schon oder?
วได้แล้วน้องมิน
Hm?
ได้แล้วได้แล้วเราทำได้แล้ว ตุ้มเราทำได้แล้วเราทำได้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีข่าวดีจะมาบอกจะมาบอกได้แล้วค่ะ สิ่งนี้ที่ยูทูบเบอร์ทุกคนรอคอยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และแล้วเราก็ทำสำเร็จค่ะทุกคนดีใจจังเลยวันนี้นะคะเมื่อวานเมื่อวานเงาเงาเศร้าๆเครียดๆนะคะวันนี้มาอีกอารมณ์หนึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร ไบโพล่าใช่ไหมสองอารมณ์คนสองอารมณ์ ดีใจมากๆเลยดีใจมากๆเลยค่ะในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะทุกคนวันนี้แหม่มก็อยากจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยค่ะวันนี้แล้วเดี๋ยวมาเล่ากันว่าแหม่มเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่ผ่านกฎเมื่อไหร่และรอรอนานไหมกว่าจะได้เจ้าจดหมายที่รักใบนี้นะคะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะวิดีใจ แหม่มต้อง ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่คอยติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์และคอมเมนต์ทักทายแหม่มเสมอนะคะแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะวันวันแรกที่แหม่มเริ่มทำก็คือหลังจากตกงานด้วยพิษโควิดนะคะก็ตั้งแต่เดือนพฤษภา แหม่มออกจากงานตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาก็ว่างงานตัวเตตัวเตไม่รู้จะทำอะไรนะที่ทำงานก็เป็นที่โรงแรมเขาก็ปิดเพราะโควิดนะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้รับใบออกก็กลับมาอยู่บ้านก็หางานที่อื่นก็ไม่มีนะเพราะทุกที่เขาก็ปิดก็ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยมาทำ YouTube แล้วการที่เริ่มทำ YouTube แหม่มก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะศูนย์จริงๆศูนย์ครึ่งศูนย์เลยไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายคลิปยังไงตัดต่อยังไงไม่รู้จะใส่อะไรตรงไหนคือไม่รู้อะเข้าใจคำว่าไม่รู้นะมันก็ขุดหมดแค่ว่าไม่รู้ก็เลยไปศึกษาหาอ่าน นู่นนี่นั่นแล้วก็ไปดูคลิปต่างๆของอาจารย์ต่างๆที่ลงคลิปสอนเอาไว้นะก็บอกว่ามือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ก็ไปดูรายละเอียดต่างๆตามคลิปต่างๆก็ใช้มือถือเครื่องเดียวนี่แหละค่ะทำทุกทุกอย่างเลยถ่ายคลิปตัดคลิปตอบเม้นต์
นะคะ
เขียนอีเมลอ่านอีเมลทำหน้าบ้านหลังบ้านทุกทุกอย่างคือมือถือเครื่องเดียวก็คือเครื่องนี้ที่อัดอยู่นะคะต่อมาคุณสามีก็เห็นว่าเราว่างงานแล้วก็เครียดไม่มีอะไรทำเขาก็แนะนำบอกว่าช่วงนี้อากาศดีช่วงนั้นก็ยังเป็นฤดูร้อนอยู่นะคะอากาศดีเราก็ยังออกไปข้างนอกได้ คุณสามีก็แนะนำว่าซื้อ GoPro สิเขาก็เลยซื้อ GoPro ให้ก็ใช้ไม่เป็นอีกนะคะลูกก็มาตั้งโปรแกรมให้ตั้งแอปให้อะไรให้ก็ทำได้อยู่สองสามได้ก็ทำได้อยู่สองสามครั้งไม่ถนัดก็วางเนี่ยค่ะขี้ฝุ่นจับแล้วค่ะ GoPro รุ่นล่าสุดก็ตั้งอยู่ขี้ฝุ่นจับแล้วค่ะก็ไม่ได้ใช้สรุปก็ใช้มือถือเครื่องเดียวนี่แหละค่ะ จากนั้นก็ไปศึกษาเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงก็คิดว่าทำ YouTube เนี่ยลงคลิปอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไรก็พยายามหาถ่ายนู่นนี่นั่นลงฝึกมือไปก่อนเรื่อยๆนะคะตอนแรกก็ไม่มีคนตามนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปหาเพื่อนไปทักทายเพื่อนก่อนอะไรอย่างนี้ก็ลงไปลงไปก็ท้อนะคะอุ้ย ก็ไม่เห็นเอ่ออะไรมันจะขยับเขยื้อนเลยแล้วก็เบื่อด้วยไม่รู้ตอนแรกเลยนะคิดว่าหลายคนก็มีปัญหานะคะมีปัญหาเรื่องชื่อค่ะเรื่องชื่อช่องไม่รู้จะใช้ชื่อไหนดีตอนแรกแหม่มก็ใช้ชื่อจริงว่า จันสุดาบาวาเรียนะคะเพราะว่าชื่อจันสุดาอยู่ที่บาวาเรียโอ้โหชื่อยาวมากจำไม่ได้ไปหาใครเขาก็เรียกชื่อไม่ถูกเพื่อนที่อยู่ที่กันเขาก็บอกว่าโอ้ยชื่ออะไรเรียกยากก็เปลี่ยนอีกเป็นจันสุดาอะไรก็ไม่รู้มันยาวเกินก็ไม่ได้ สรุปก็ไม่อยากทำละเลิกละแล้วทีนี้น้องมิ้นคนข้างบ้านนะคะแหม่มเคยทำคลิปตั้งแต่ตอนแรกๆไปแล้วนะคะน้องมิ้นคนไทยที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่ทำเออหนูตามพี่อยู่ตลอดนะหนูได้ฝึกภาษาเยอรมันกับพี่ภาษาเยอรมันกับพี่แล้วก็ได้ฝึกทำกับข้าวด้วยหนูเลี้ยงลูกสองคนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำดูพี่ก็ได้ความรู้ดีนะทั้งได้มาพูดคุยเวลาเราเจอกันด้วยหนูเป็นกำลังใจนะไม่เอาละไม่อยากทำแล้วมันทำไม่เป็นตัดคลิปก็ไม่เป็นคนติก็เยอะว่าเขียนตัวหนังสือไม่ถูก เพลงดังไปเสียงเบาไปอะไรสารพัดอะนะเพราะเราไม่เคยทำใช่ไหมคะเราไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็รายละเอียดต่างๆพูดมาก็ไม่อยากทำยังไงก็ไม่อยากทำน้องมิ้นบอกก็ทำเหอะงั้นเราก็เปลี่ยนชื่อช่องกันทำไปทำมาเราก็มาได้ชื่อช่องแหม่มกะปิเพราะว่าเป็นคนใต้เนาะแหม่มก็อยากเหมือนกับที่เคยบอกไปนะคะทำตัวเป็นฝรั่งอยากเป็นแหม่มแต่ขาดกะปิไม่ได้แล้วก็ยังพูดสำเนียงใต้อยู่อ่ะแหม่มกะปิสรุปแล้วก็มาลงเอยที่แหม่มกะปินะคะ Chani Life in Germany ก็มาเติมทีหลังเพราะมีเพื่อนฝรั่งถามทำคลิปให้ร้านพี่เจี๊ยบและร้านนวดอย่างเงี้ยก็เพื่อนฝรั่งก็ก็ถามเขาก็อยากดูก็เลยเติมชื่อที่ฝรั่งที่นี่เรียกไปนะมาจากคำว่าจันสุดาก็คือ Chani Chani Life in Germany ก็คืออยากจะแชร์ประสบการณ์ที่อยู่ในประเทศเยอรมันนะคะจากนั้นก็เมื่อได้ชื่อช่องแล้วอะไรแล้วก็เริ่มศึกษาใหม่เขาบอกว่าเราต้องไปติดตามไปดูคลิปของคนอื่นแล้วคอมเมนต์ตามคลิปนั้นๆแหม่มก็ยังไม่เข้าใจยังไม่ get นะก็จนมาเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะของเพื่อนตั้งแต่สมัย ที่เราเจอกันในครัวเวฟไกลบ้านนะคะ เพื่อนเหมียวนะคะ เพื่อนเหมียว เพื่อนเหมียวแม่น้องดื้อนะคะ แม่น้องขี้ดื้อนะ อยู่นอร์เวย์ เขามาคอมเมนต์ให้แหม่มคลิปหนึ่ง ซึ่งคลิปนั้นแหม่มก็พูดไปเดินไปเดินยาวมากๆ ก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ก็พูดไปเรื่อยๆ พอดีเดินไปไปรษณีย์หรือไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละค่ะ ไปก็ถือกล้องเดินไปแล้วก็เอาลงไปก่อน ขอให้ช่องเราได้มีคลิปคิดอย่างนั้น แล้วทีนี้เหมียวเขาก็มาเม้น ซึ่งเม้นยาวมาก ครั้งแรกที่แหม่มอ่านแล้วก็เลยเก็ตเลยว่า อ๋อ เขาต้องเม้นอย่างนี้ คือเขาดูคลิปเราแล้วเม้นบอกรายละเอียดในคลิปได้ชัดเจนมาก ก็แสดงว่าคนนี้เขาดูคลิปเราจริงๆ ดูยาวจริงๆ หรือดูจบจริงๆ อ๋อ เข้าใจละ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ ขอบคุณเพื่อนเหมียวมากๆนะคะ เพื่อนเหมียวรู้จักมาราตีนะคะ มาราตีเข้าไปอ่านวันนั้นแล้วแบบว่าซึ้งมากแล้วก็เข้าใจเลย แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะ ก็เปลี่ยนการทำ YouTube ว่าเราทำไปในแนวไหน เข้าใจมากขึ้น เก็ตมากขึ้น ทีนี้ก็ไปดูเพื่อนๆตามช่องต่างๆ ก็ดูวิดีโอของเขาดูไปด้วยศึกษาไปด้วยว่าเขาทำยังไง แล้วสำคัญเม้นตามคลิปวิดีโอที่เราเห็น ไม่ได้ไปเม้นขอยอดขอซับขอเลขไลค์หรืออะไร ไม่ไม่ปลูกตะไคร้ไม่แจกใบขนุนหรืออะไร ก็คือตามนั้นแบบความจริงใจเลย ก็จริงใจไปเราก็จะได้ความจริงใจกลับมานะคะ พูดเยอะพูดยาวทุกคนพอมาถึงจุดนี้แหม่มก็เห็นเขาพูดได้กันหลายคนว่าเออฉันทำได้แล้วทุกคนก็ทำสำเร็จ ตอนแรกเวลาแหม่มฟังแหม่มก็ว่าเออก็คุณทำได้แล้วคุณก็บอกว่าง่าย หลายคนที่ผ่านอะไรมาแล้วก็บอกว่าทำได้แหม่มคิดอย่างนั้น แต่พอมาถึงจุดนี้จริงๆ มาถึงจุดนี้จริงๆ วันที่เปิดตู้ไปรษณีย์แล้วมีใบนี้มา รู้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันใช่จริงๆ แบบที่เพื่อนๆเขาแชร์มาเขาทำคลิปบอกมาเลยนะคะว่า อย่าท้อ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรียนรู้ไป อย่าหยุดทำและอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ วันนี้ล้มพรุ่งนี้ลุก วันนี้ไม่มีคลิปพรุ่งนี้มีคลิป แต่ควรจะสม่ำเสมอ แหม่มตามที่แหม่มทำมาถ้าทุกคนเข้าไปดูในช่องก็จะเห็นว่าแหม่มมีคลิปเยอะมาก อาจจะคลิปดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ แต่ทุกคลิปคนอื่นไม่เข้าใจ แต่เราเข้าใจว่านั่นเราเรียนรู้ที่จะทำคลิป เรียนรู้ที่จะถือกล้อง เรียนรู้ที่จะตัดต่อและเรียนรู้ที่จะพูด แล้วก็ทำคลิปต่อไป ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แหม่มเรียนรู้ทุกคลิป ทุกคลิปมีความผิดพลาด ทุกคลิปมีประสบการณ์นะคะ ตั้งแต่นี้ต่อไปแหม่มก็จะตั้งใจทำคลิปให้ดีขึ้น เหมือนที่แล้วแล้วมาทุกๆคลิปแหม่มก็ตั้งใจมากเหมือนกันนะคะ แต่ก็อยู่ในระดับที่เราทำได้ อยู่ในความสามารถที่เราทำได้ แล้วก็จะปรับปรุงและก็เพิ่มความสามารถของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจ ขอบคุณมากๆที่ทำให้แหม่มได้ ใบเซอร์นะ แหม่มเรียกว่าใบเซอร์แล้วกันใบเซอร์นี้นะคะ แหม่มชอบสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองทุกทุกปีเลยนะคะ ทุกปีจริงๆนะคะ ว่าปีนี้แหม่มจะทำอะไรใหม่แล้วก็ต้องทำให้ได้ ปีต่อมาจะทำอะไรใหม่ก็ต้องทำให้ได้นะคะ อย่างเช่นปีหนึ่งแหม่มอยากไปญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ญี่ปุ่นสำหรับหลายๆคนอาจจะไม่ยากเพราะไม่ไกลแต่แหม่มอยู่เยอรมันนะคะ ซึ่งการไปญี่ปุ่นจากเยอรมันไปกับญี่ปุ่นนี่ก็ไกลแล้วก็ใช้เงินเยอะมากๆ เพราะว่าเราไม่ไปวันสองวันหรือหนึ่งอาทิตย์ เราอยากไปสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ และแหม่มก็ทำได้ในปีนั้นก็ได้ไปสี่อาทิตย์แหม่มอยากไปบาหลีสี่อาทิตย์แหม่มก็ทำได้ อยากไปเรียนแต่งหน้า ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้เราอยากได้อะไรใหม่ อยากไปเรียนแต่งหน้าแหม่มก็ไปลงคอร์สเรียนแต่งหน้า ซึ่งสละ เวลาการท่องเที่ยวหรือการดูแลครอบครัวไปเลยหนึ่งอาทิตย์ไปเรียนคอร์สแต่งหน้านะคะ เมื่อปีก่อน คือทุกๆปีแหม่มจะมีเป้าหมายไม่เล็กก็น้อย แล้วปีนี้ แหม่มเพิ่งเริ่มงานใหม่ เมื่อต้นปีนะคะแหม่มเคยอยู่ที่โรงแรมห้าดาวสิบห้าปี แล้วก็ออกแล้วเดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าเหตุผลให้ฟังว่าทำไมถึงต้องออกที่โรงแรมห้าดาว ซึ่งเป็นงานมั่นคงเงินเดือนดี สวัสดิการดีมากๆ พอออกปุ๊บก็คิดว่าจะไปอยู่เมืองไทยกันแล้วไปอยู่ไม่ได้ แล้วก็ผิดแผนอีกก็กลับมา แล้วก็มาเริ่มทำงานใหม่ พอเริ่มทำงานใหม่ที่นั่นที่โรงแรมใหม่เนี่ยได้สองเดือนโควิดก็มาทำให้ทุกอย่าง drop ลงมาทำให้ทุกอย่างปิดตัวไปนั่นแหละก็ตกงานจากที่นั่นก็เริ่มมาทำ YouTube เป้าหมายการทำ YouTube เนี่ยตอนแรกไม่ใช่ว่าอยากจะได้เงินก่อนเลยนะ คือตอนแรกอยากทำก่อนอยากทำเป็น อยากทำเป็น อยากถ่ายวิดีโอเป็น อยากทำคลิปเป็น แล้วก็อยากเปิดช่องเป็นนะวันแรกที่คิดแล้วทำต่อมาเรื่อยๆก็อยากมีคนตาม อยากมีคนดู ก็เหมือนเราเปิดร้านนะคะ เราเปิดร้านก็อยากให้ลูกค้าเข้าร้าน เมื่อลูกค้าเข้ามาร้านแล้วก็ออกไปโดยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือและไม่น่าสนใจเนี่ย เราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆแหม่มก็คิดอย่างนั้นนะคะ จนวันนี้ทำมาได้ห้าเดือนแล้วนะคะห้าเดือนแล้วแหม่มก็ได้ ใบเซอร์แล้วนะคะ ก็ถือว่ายืนยันแล้วว่าแหม่มผ่านกฎทุกอย่างของ YouTube แล้วนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็จุดสูงสุดที่ทุกคนรอคอยใช่ไหมคะ ต่อไปก็ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับร้านค้าให้กับบริษัทของตัวเอง เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้ามา ชื่นชมสินค้าดีๆนะคะ เข้ามาชมคลิปวิดีโอดีๆ ที่แหม่มอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณมากๆอีกครั้งแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยพร้อมๆกันนะ แต่ข้างในจะเป็นยังไงไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าๆให้เราดีใจเก้อเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แหม่มก่อนที่จะเปิดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เริ่มทำหรือกำลังทำและใกล้จะผ่านกฎหรือยังไม่ผ่านกฎนะคะ อย่าท้อนะคะ เพราะว่าแหม่มเคยท้อมาแล้วที่จะไม่ทำและจะไม่ไปต่อแล้วนะคะ ร้องไห้ด้วยก็มีว่า ทำไมอ่ะมันยากจังจริงๆแบบไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องได้เงินหรือมีคนตามเป็นล้านแต่ว่าที่ร้องไห้ทำไมยากจังก็คือ ช่วงแรกๆเราไม่รู้เราศึกษาเยอะอยู่หน้าจอเยอะคุณสามีก็บ่นก็ว่าถึงขั้นทะเลาะกันก็มีนะคะว่าทำไมเธอจะต้องอยู่แต่หน้าจอทำไมจ้องอยู่แต่กับมือถือทำไมไม่สนใจฉันเนี่ยเราจะดูทีวีด้วยกันเราจะไปไหนด้วยกันเธอก็ไม่สนใจเนี่ยดูแต่กล้องมือถือคือเราเพิ่งเริ่มทำเราอยากติดเราอยากทำเป็นเร็วๆเราอยากผ่านเร็วๆนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เริ่มทำ YouTube นะคะ ศึกษากฎให้ดีๆ ให้ใจเขา นะคะ ให้ใจเขาก่อนแล้วก็จะได้ใจเขามา ดูคลิปเขาแล้วเข้าไปคอมเมนต์เขาตามคลิป ถ้าไม่ดูก็ไม่ต้องเม้นก็ผ่านไป แต่อย่าไปหลอกๆเลยค่ะว่า มาแล้วนะ กดแล้วนะ ตามด้วยนะ อย่างเงี้ยไม่จริงใจค่ะ คือรีบมาแล้วรีบไป อย่างนั้นไม่ควรทำนะคะ ก็คือควรจะให้ใจไป ถ้าเกิดเราไม่ชอบช่องเขา ไม่ชอบคลิปเขา ก็ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปอะไรเขานะคะ แต่ถ้าเราไปดูแล้วก็อยากให้เขากลับมาดูเราเนี่ย เราต้องให้เวลาเขา เราอยากได้อะไร เราต้องให้อันนั้นนะ แหม่มคิดว่าเราอยากได้เวลา เราก็ต้องให้เวลาเขาก่อน เราอยากให้เขามาตามเรา เราก็ตามเขาก่อนในตอนแรกๆนะ ที่ช่องเราจะปังและจะดังนะคะ เราก็ไปสเต็ปนี้ก่อนส่วนมากทางนั้นนะคะ เต้นเต้นเต้น เราเปิดกันตรงไหน ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนชัดๆ แล้วก็ชื่อที่อยู่ชัดเจนมากนะ หาแว่นใส่ก่อน มาแล้ว โอ้วันนี้ดีมากเลยนะคะ หิ้วปิ่นโตไปทานข้าวกับน้องมิ้นตอนเช้า กลับมา แล้วก็เปิดตู้จดหมายดู โอ้โห ดีใจมาก เอาเปิดมือสั่นๆ เปิดเปิดด้วยกัน เปิดด้วยกัน เตรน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  <laughs> คิดว่า ขอให้ทุกคนมีโมเมนต์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไวๆ แหม่มนะคะ ผ่านกฎ ครบ สี่พัน ชั่วโมงเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลานะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาผ่านกฎ แล้วเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกาได้รับอีเมลนะคะว่าเขาส่ง pin มาให้เรา แล้ววันนี้ก็คือวันที่ เก้า นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห หกวันเองทุกคน เขาบอกว่าส่งมาแล้ววันที่ สาม แล้ววันนี้วันที่ เก้า ก็ได้รับนะคะ ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ ไม่ถึงเดือนนะคะ ผ่านวันที่ สิบสาม วันที่ เก้า ได้ คือผ่าน สิบสาม ตุลา เก้า พฤศจิกาได้ ก็ถือว่าดีมาก ฉีกดีๆเนาะ ไม่ใช่ไปฉีกพินทิ้งเนาะ นี่ เปิดไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีโมเมนต์นี้ ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนไป ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ ขอให้สมใจดังปรารถนา ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย ล้มได้แต่ต้องลุกให้ไวนะคะ ล้มได้ต้องลุกให้ไว ท้อได้แต่อย่าถอย แล้ว ความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นนะคะ แหม่มก็ไม่ได้ว่ามีคนเป็นคนตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไร แหม่มก็เพิ่งมีพันนิดๆเองนะคะ แต่ก็ยังทำคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ก็คิดซะว่าทำเอาไว้ดูนะคะ ใครไม่เข้ามาดูเราก็เอาไว้ดูเอาไว้พัฒนาตัวเองทุกๆวันนะคะ ฝึกไปทำไปลงคลิปไปแล้วก็กลับไปดูคลิปของตัวเองว่าตรงไหนที่ควรแก้ควรปรับปรุงนะคะ โอ้โห เปิดแล้วเปิดแล้วจะเปิดซองนี่ก็ช้ามากแหมรอตั้งนานมันก็ต้องลีลาหน่อยใช่ไหมคะ ลีลาลีลาลีลาอ้าว เปิดยังไงเปิดยังไงวันนี้มารีวิวในการเปิดเปิดซอง pin นะ ส่งมาจากไหนเนี่ย ปารีส โอ้ ส่งมาจากปารีสเออ แต่ละที่ก็ส่งมาไม่เหมือนกันเหรอ อ๋อปารีสปารีส <gasps> ไม่ใช่กระดาษเปล่าๆทุกคนมันมี number ทุกคนมันมี number เนี่ย number เบอร์เนี่ยเนี่ยมันมีรหัสนะคะรหัส คืออันนี้โชว์ได้เพราะกว่าที่แหม่มจะเอาคลิปนี้มาลงแหม่มก็เปิดสร้างรายได้เปิดใช้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเลขนี้ใช้งานไม่ได้แล้วแต่นี่นะคะเลขตัวใหญ่ๆสีฟ้าๆนี้นะจ๊ะ เขาก็เขียนมาว่า แหม่มทำทุกอย่างเป็นภาษาเยอรมันนะคะนี่เขาก็เขียนมาว่า step หนึ่งนะคะขั้นที่หนึ่งทำยังไงขั้นที่สองทำยังไงสามสี่ทำยังไงแล้วเดี๋ยวก็ไปทำกันนะคะ ดีใจมาก โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่ support แมมที่เป็นกำลังใจให้แมมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คอมเมนต์ติชมกันมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับคลิปเมื่อวานที่หลายๆคนให้กำลังใจแหม่มที่แหม่มเบื่อแล้วก็แหม่มเครียดนะคะบางคนก็ขอ Facebook แล้วก็โทรมาคุยด้วยก็คือดีขึ้นมากๆแล้วน้องมิ้นที่อยู่ใกล้บ้านเขาก็เห็นคลิปนั้นพอดีเขาก็โทรมาบอกว่าพี่วันนี้มาทานมื้อเช้ากับหนูไหม ก็เลยหิ้วปิ่นโตนะคะปิ่นโตนี่ก็ไม่ได้มีอาหารร้อนอะไรทำก็อย่างก็อย่างที่บอกนะคุณสามีเขานอนไม่ตื่นอ่ะเราก็เลยหยิบมีมาม่าอยู่สองห่อก็หยิบมาม่าไปแล้วก็เปิดตู้แช่แข็งมีกุ้งมีลูกชิ้นก็หยิบใส่ปิ่นโตไปแล้วก็มีข้าวเย็นเมื่อวานก็ใส่ปิ่นโตหิ้วพยายำมาม่ากับน้องมิ้นทานกันนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยววันหน้าจะมาทำคลิปนินทาคุณสามีให้ฟังอีกนะคะวันนี้ก็มีเรื่องนินทาอีกนะทุกคน พรุ่งนี้ก็มีอีกมะรืนนี้ก็มีอีกแล้วเดี๋ยวจะมานินทาให้ฟังเรื่อยๆนะคะนี่แหละค่ะคอนเทนต์ใหม่ของแหม่มนะนินทาสามีแก่ให้ฟังดีกว่าโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยเงินทองและขอให้ประสบความสำเร็จมากๆขอให้ทุกคนได้พินไวๆนะคะอย่าหยุดทำอย่าท้ออย่าถอยล้มได้ลุกให้ไวนะคะท้อได้แต่อย่าถอยนะคะสู้ใครไม่ดูเราดูทำคลิปไม่มีคนตามเราก็ถือว่าทำไว้สร้างประสบการณ์เอาไว้ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะ